สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องปริมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องปริมจะพามารีวิวเจ้าตัวนี้เลยนะ น้องเป็นนิสสันอเมร่าเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะคะ ลูกค้าค่ะ ออกใหม่เกือบ เจ็ดแสน นะ วันนี้เหลือเพียงแค่ ห้าแสน กว่าบาทผ่อน เก้าพัน ตลอดสัญญาเท่านั้นนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าน้องให้อะไรกันมาบ้างนะคะ ด้านหน้าของนิสสันอเมร่าเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบคันนี้นะคะ มาด้วยทรง V-Motion นะ อันเป็นเอกลักษณ์ของทางนิสสันอยู่แล้วนะ นี่เลยนะ กระจังหน้าสีดำสวยๆแบบนี้นะคะ โลโก้นิสสันตรงกลางแบบนี้เลยนะ มีแถบสีแดงตัดมาให้ด้วยนะคะ สวยลงตัวมากๆนะคะสำหรับน้องกระจังหน้านะ และยังมีไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ มี Daytime Running Light มาให้ด้วยนะคะ พร้อม แอล อี ดี Signature Light นะคะ และน้องยังมีไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะคะ ล้อแม็กแท้ๆเดิมๆจากโรงงานนะคะ น้องเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนที่ไม่อยากได้ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวรบกวนเคาะจอเคาะใจเข้ามานะคะ เดี๋ยววันเข้ามารับรถ หนูนาดูล้อแม็กให้ฟรีไปเลยหนึ่งชุดนะคะ สำหรับกระจกมองข้างนะคะ สีดำตัดมากับสีแดงแบบนี้เลย มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ แบบ แอล อี ดี เลยนะ นี่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ น้องแต่งสเกิร์ตให้แล้วรอบคันสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะแบบนี้นะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ในส่วนของไฟท้ายก็ยังเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ พร้อม แอล อี ดี Signature Light ด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะ มือจับนะคะเป็นแบบคีย์เลสนะคะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะว่าน้องจะสวยงามแค่ไหนนะคะ ภายในของน้อง นิสสัน อเมร่า เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบคันนี้นะคะ ใช้งานเป็นเบาะผ้าสีดำตัดด้วยสีครีมเสริมความเท่นะคะ สัมผัสประมาณกำมะหยี่นะคะ นี่นะ เบาะปรับมือทั้งซ้ายและขวานะคะ ปรับสูงต่ำได้นะ นี่นะคะ คอนโซลด้านหน้านะ หุ้มวัสดุหนังสังเคราะห์สีครีมแบบเดินตะเข็บด้ายให้เห็น ให้สัมผัสแบบ soft touch นะคะ แต่ส่วนสีดำนะก็เป็นวัสดุ พี พี ทั่วไปนะคะ หน้าจอกลางเป็นระบบสัมผัส แปด นิ้วนะคะ มีระบบข้อมูลและความบันเทิง Nissan Connect เชื่อมต่อด้วยบลูทูธ ยู เอส บี และก็ เอ ยู เอ็กซ์ In นะคะ รองรับการใช้งาน Apple CarPlay พร้อมลำโพง หก ตำแหน่งนะคะ มีช่อง ยู เอส บี ให้เสียบใช้งานได้ใต้หน้าจอเลยนะคะ แอร์น้องเป็นระบบอัตโนมัตินะคะ พวงมาลัยเลิกใช้งานทรงมดลูกแล้วนะ มาใช้เป็นแบบทรงกลม ท้ายตัดสามก้านหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์แทนนะคะ มีปุ่มมัลติฟังก์ชันนะ ด้านซ้ายให้ควบคุมเครื่องเสียงได้นะคะ ส่วนด้านขวา ไว้ใช้รับและวางโทรศัพท์นะคะ หน้าปัด หน้าปัดข้อมูลแบ่งส่วนด้านขวาเป็นเข็มความเร็วแบบอนาล็อกนะคะ ส่วนด้านซ้ายเป็นดิจิตอลเลือกได้ว่าจะดูอะไร ข้อมูลทริปวัดรอบความเร็ว อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ ประมาณนี้นะ ส่วนด้านหลังนะคะ เป็นวัสดุเดียวกันกับข้างหน้านะ พับไม่ได้นะคะ แต่ว่าน้องมีช่อง มีช่อง ยู เอส บี ให้เสียบได้ที่ด้านหลังอีกหนึ่งจุดนะคะ ในส่วนของที่วางสัมภาระด้านท้ายนะคะ น้องบรรจุของได้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้า นิสสัน อเมร่า หนึ่งจุดศูนย์ Turbo คันนี้นะ นี่เลยนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าน้องให้อะไรกับเรามาบ้างนะ นี่นะคะ ตอนนี้น้องไม่มีล้ออะไหล่แล้วนะคะ น้องเป็นที่ปะยางฉุกเฉินให้นะคะ ที่ปะยางฉุกเฉินให้นะคะ ลูกค้าค่ะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องยกล้ออะไหล่เองแล้วนะ นี่เลยนะคะ สำหรับเจ้าตัว นิสสัน อเมร่า คันนี้นะคะ มาดูกันนะคะสำหรับห้องเครื่องของเจ้า นิสสัน Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะคะ น้องเป็นเครื่องเบนซินนะคะ ขนาด หนึ่ง ลิตรนะ หรือว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซีนะคะ ขับกำลังได้ หนึ่งร้อย แรงม้าที่ ห้าพัน รอบเลยนะ แรงบิดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตรนะคะ ที่ สองพันสี่ร้อย ถึง สี่พัน รอบนะคะ ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ ซี วี ที with D-Step Logic นะ ตัวรถของ นิสสัน Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo คันนี้นะคะ มีความยาวขนาด สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนะคะ อีกทั้งมีความสูงตั้ง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตรด้วยนะคะ นี่นะ และยังมีฐานล้อนะ และน้องนะคะยังมีฐานล้อกว้างขนาด สองพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรเลยนะคะ น้ำหนักตัวรถอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบหก กิโลกรัมนะคะ ลูกค้าค่ะสำหรับเจ้าตัว นิสสัน Almera เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ Turbo คันนี้นะ เรามาดูในส่วนของระบบความปลอดภัยของน้องกันนะคะ น้องมีถุงลมนิรภัย หก จุดเลยนะ ระบบเบรกป้องกันล้อล็อกให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบกระจายแรงเบรกนะ ระบบเสริมแรงเบรกนะคะ ระบบกุญแจนะ สัญญาณการขโมย เทคโนโลยีควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีขณะออกตัวบนทางลาดชัน เทคโนโลยีสัญญาณเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนด้านหน้านะคะ ขณะขับขี่อัจฉริยะนะ เทคโนโลยีช่วยเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะนะ ทั้งบุคคลและยานยนต์นะคะ เทคโนโลยีกล้องอัจฉริยะมองรอบทิศทางเลยนะ น้องมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเลยนะคะ เทคโนโลยีเตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันนะคะ แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีเตือนจุดอับสายตา เทคโนโลยีตรวจจับวัตถุด้านหลังรถขณะถอยนะคะ กล้องมอง กล้องมองรอบคันเลยนะ นี่นะคะ นี่นะคะสำหรับเซ็นเซอร์รอบคันน้องก็มีมาให้แล้วนะ และยังมีกล้องรอบคันตรงนี้ให้ด้วยนะคะ จุดอับสายตานะ สำหรับเจ้าตัว นิสสัน Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo คันนี้นะคะ และที่สำคัญนะ ออกรถเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ร้านเรานะรับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้ปรับใหม่แน่นอนนะคะ ใครสนใจเงื่อนไขดีๆแบบนี้นะคะ ทักมาได้ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง เจ็ด หก ห้า เจ็ด สาม นะคะ หรือว่าทักบ้านเขียวมาได้เลยนะคะ ที่ แอท หนึ่ง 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 เอ นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ และที่สำคัญนะออกรถเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ร้านเรานะรับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้ปรับใหม่แน่นอนนะคะ ใครสนใจเงื่อนไขดีๆแบบนี้นะคะ ทักมาได้ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง เจ็ด หก ห้า เจ็ด สาม นะคะ หรือว่าทักบ้านเขียวมาได้เลยนะคะที่ แอท หนึ่ง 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 เอ นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ